เราก็มาเดินตามปลาเข็งนะคะ เป็นกระบวนการ <laughs> ที่เขาเดิน เขาเรียกว่าปลา ไอชีวิตประจำวัน สาระมากขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะสาระ ก็ได้ถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปได้มีโอกาสเผยแพร่เยอะน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ฝนไม่ เยอะถึงขนาดนั้นนะคะ ก็เลยยังไม่เห็น เมื่อก่อนตื่นเช้ามาเวลาฝน น้องเขาก็นอนนะทำไมนอนแต่เช้าแท้ พาชมทุ่งตอนเช้าๆนะคะ ตื่นเช้าได้งานหลายเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ แค่เอาบริบทของตนเอง ที่อยู่ บ้านๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชม แค่เอาบริบทของตนเอง ที่อยู่ บ้านๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชม น้องเขาก็นอนนะทำไมนอนแต่เช้าแท้ ยังเช้าอยู่นะคะ6 โมงเดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วนู่นบ้านสวนของเรา ดูนกก็บินลอยไปลอยมาอยู่บนท้องฟ้า น้องเขาก็นอนนะทำไมนอนแต่เช้าแท้ ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ชาวทุ่งนา เลาะทุ่งนาได้ ดูท้องฟ้าบ้านเรา นี่ ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก มีความสุข ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาส เด็กบ้านๆบ้านนอกเนาะเขาเรียก มา เราก็จะประมาณนี้เดี๋ยวนะ มีน้ำฝนตก ปกติปลาจะไหลออกจากบ่อใหญ่นะคะ เขาก็จะเก็บกัน ยังเช้าอยู่นะคะ6 โมงเดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วนู่นบ้านสวนของเรา ดูนกก็บินลอยไปลอยมาอยู่บนท้องฟ้า ปีนน้ำเนาะแถวนี้เนาะจะประมาณนั้นนะคะ เห็นไหม โอ้ยน้องก็นอน โอ้เขานอนฝั่งนู้นโอ้ยใช่ไหมชีวิตประจำวัน สาระมากขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะสาระ ก็ได้ไม่เห็นมาเลย แล้วก็จะมีมอนะคะดูสิ กำแพงข้างๆเป็นกำแพงทหารเป็นสนามบินนะคะ บ้านเราถึงมา เลาะทุ่งนาได้ ดูท้องฟ้าบ้านเรา นี่ ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ไม่เห็นมาเลย แล้วก็จะมีมอนะคะดูสิ กำแพงข้างๆเป็นกำแพงทหารเป็นสนามบินนะคะ บ้านถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปได้มีโอกาสเผยแพร่ ปีนน้ำเนาะแถวนี้เนาะจะประมาณนั้นนะคะ เห็นไหม โอ้ยจนน้องก็นอน โอ้เขานอนฝั่งนู้นโอ้ยเห็นไหมปีนน้ำเนาะแถวนี้เนาะจะประมาณนั้นนะคะ เห็นไหม โอ้ยจนน้องก็นอน โอ้เขานอนฝั่งนู้นโอ้ยเห็นไหมมีความสุข ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาส เด็กบ้านบ้านนอกเนาะเขาเรียก มา ตั้งแต่ฝนตกเราไม่ได้เดินมา ฝั่งนี้นะคะ เดินเลาะเล่นหน่อยเนาะ เรามีบูธนะคะ เราถึงมา เลาะทุ่งนาได้ ดูท้องฟ้าบ้านเรา นี่ ถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปได้มีโอกาสเผยแพร่ ปีนน้ำเนาะแถวนี้เนาะจะประมาณนั้นนะคะ เห็นไหม โอ้ยจนน้องก็นอน โอ้เขานอนฝั่งนู้นโอ้ยเห็นไหมชีวิตประจำวัน สาระมากขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ สาระ ก็ได้พาชมทุ่งตอนเช้าๆนะคะ ตื่นเช้าได้งานหลายเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ พาชมทุ่งตอนเช้าๆนะคะ ตื่นเช้าได้งานหลายเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ เราก็จะประมาณนี้เดี๋ยวนะ มีน้ำฝนตก ปกติปลาจะไหลออกจากบ่อใหญ่นะคะเขาก็จะเก็บกัน ยังเช้าอยู่นะคะ6 โมงเดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วนู่นบ้านสวนของเรา ดูนกก็บินลอยไปลอยมาอยู่บนท้องฟ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ชีวิตประจำวัน สาระมากขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะสาระ ก็ได้ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ยังเช้าอยู่นะคะ6 โมงเดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วนู่นบ้านสวนของเรา ดูนกก็บินลอยไปลอยมาอยู่บนท้องฟ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ปีนน้ำเนาะแถวนี้เนาะจะประมาณนั้นนะคะ เห็นไหม โอ้ยจนน้องก็นอน โอ้เขานอนฝั่งนู้นโอ้ยเห็นไหม ตั้งแต่ฝนตกเราไม่ได้เดินมา ฝั่งนี้นะคะ เดินเลาะเล่นหน่อยเนาะ เรามีบูธนะคะไม่เห็นมาเลย แล้วก็จะมีมอนะคะดูสิ กำแพงข้างๆเป็นกำแพงทหารเป็นสนามบินนะคะ บ้าน ยังเช้าอยู่นะคะ6 โมงเดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วนู่นบ้านสวนของเรา ดูนกก็บินลอยไปลอยมาอยู่บนท้องฟ้า บินเราก็มาเดินตามปลาเข็งนะคะเป็นกระบวนการ <laughs> ที่เขาเดิน เขาเรียกว่าปลา ไอ้ลินเราก็มาเดินตามปลาเข็งนะคะเป็นกระบวนการ <laughs> ที่เขาเดิน เขาเรียกว่าปลา ไอ้มีความสุข ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาส เด็กบ้านบ้านบ้านนอกเนาะเขาเรียก มาชีวิตประจำวัน สาระมากขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะสาระ ก็ได้ทุ่งนา เลาะทุ่งนาได้ ดูท้องฟ้าบ้านเรา นี่ มีความสุข ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณท่าน AI ที่ให้โอกาส เด็กบ้านบ้านบ้านนอกเนาะเขาเรียก มา ถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปได้มีโอกาสเผยแพร่แค่เอาบริบทของตนเอง ที่อยู่ บ้านๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชม พาชมทุ่งตอนเช้าๆนะคะ ตื่นเช้าได้งานหลายเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ เราก็จะประมาณนี้ดูสิ มีน้ำฝนตก ปกติปลาจะไหลออกจากบ่อใหญ่นะคะ เขาก็จะเก็บกันถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปได้มีโอกาสเผยแพร่ลินเราก็มาเดินตามปลาเข็งนะคะ เป็นกระบวนการ <laughs> ที่เขาเดินเขา